สวัสดีครับวันนี้วันพุธที่สามนะครับเดือนธันวาคมปีสองห้าหกหกนะครับสิ้นปีแล้วนะครับ วันนี้แวะมาตลาดสังกะสีนะครับนะฮะเทพารักษ์นะครับสมุทรปราการนะฮะสำโรงนะครับ อยู่อบตเทพารักษ์ด้านในนะครับนะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ของเยอะครับวันอาทิตย์นะฮะตลาดนี้นะฮะ ที่จอดรถก็กว้างขวาง แต่ก็เต็มนะครับมาเย็นหน่อยก็เต็มแหละนะครับ ที่จอดรถฟรีนะครับนะฮะถ้าเป็นด้านข้างของเอกชนก็เสียตังค์นะยี่สิบบาทนะครับนะฮะ ตลาดนี้ก็ขายในช่วงบ่ายๆนะครับไปถึงมืดนะฮะ ใครสนใจจะมาขายก็ติดต่อกับเพจของตลาดสังกะสีเอาเลยนะครับนะฮะค่าเช่าล็อกเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวนี้นะฮะ ร้านนี้ดังเดิมนะครับนะฮะ ใบเลื่อย ตัดเหล็ก ตัดไม้นะครับ
ตัดไม้ต้องตัวนี้ครับ
ไฟบางกว่าไฟเบอร์นะคะ ต้องเอากระดาษ มันบางกว่าไฟเบอร์ ไฟเบอร์ใช้
ไม้ต้องตัวนี้สามร้อยบาท แต่ถ้าจะเอาตัวนี้ไปใช้
มาก็เจอเรื่อยนะฮะไอตัวแบบนี้ที่เห็นเนี่ยนะครับนะ จะเป็นอินเวอร์เตอร์ก็ไม่ใช่เป็นตัวแปลงตัวอะไรสักอย่างนะฮะผมก็ดูไม่ออกนะฮะ พยายามถามเจ้าของไอ้ ขายเขาก็บอกก็ไม่รู้เหมือนกันตัวอะไร ถ้าราคาไม่แรงก็น่ามารื้อดูนะฮะ <laughs> ของแบบนี้เยอะเลยนะครับนะ ใช้ได้มั่งไม่ได้มั่งก็ ดูเอานะ คนก็เริ่มเข้ามากันแล้วนะครับนะ ถ้าเย็นๆออกจะประมาณห้าโมงขึ้นไปนะรับรองตรงนี้เต็มเลยนะคนเดินนะครับ
ครับริมบ่อปลาหรือว่ามาหน้าป้ายใหญ่ใต้ป้ายใหญ่ตรงนี้เยอะแยะมากมายมีให้เลือกอย่างถูกใจนะครับ
เจออีกแล้วนะครับ เทปริวหลอดนะฮะที่เห็นเนี่ยนะครับ
ไหน
ของเยอรมัน
โอ้ยบ้าของเดิม เฮ้ย เอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวคนซื้อเดี๋ยวไปยุ่งมัน ประกอบประกอบประกอบ เฮ้ยกินก๋วยเตี๋ยวเหรอ ไม่ได้หิวข้าวก็มาเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะอ้วน
ไม่มี
ฝั่งนู้นก็มาฝั่งนู้นได้เลยดิ ว่าไงพี่ จิ๊กซอว์ไปสามร้อยครับซื้อมาสองร้อยครับต่อห้าสามวันนี้ร้อนจัง
ติดไหมติดไหม
ไปลองได้เลย
มันเป็นไง ไม่เอาเครื่องมาให้ดู
มันอยู่ไกล
ก่อนได้จ้าสอบถามตัวจ้า
อยู่ตรงอะไรป้ายคอแห้ง
เอาว่าก่อน เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยหกห้าหกห้าเก้าเก้า
หนูล่ะ เอาก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาทวง ไม่ได้ซื้อ
ร้านนี้ออกแบบดีครับนะฮะใช้รถลากออกมาเลยนะฮะแล้วก็มาจอดตรงนี้แล้วก็เปิดขาย กลับบ้านก็ปิดฝานะฮะเอารถ พ่วงต่อ ลากกลับบ้านได้ <laughs> ง่ายดีครับนะ
อ่อนตัวลงแล้ว มันไม่ผ่าเหมือนเมื่อกี้แล้วอะ ที่ร้อนเกิน
ตลาดคลองถมนี่ มีมานานแล้วนะครับบางคนสงสัยเคยถามมาบอกว่าตลาดคลองถมนี่มีมานานหรือยังนานนะหลายปีจัด <laughs> ตั้งแต่ยุคตลาดคลองถมที่ด้านนอกนี่ยังไม่มีนะครับ ของต่างจังหวัดหรือว่าชานเมืองนี่ไม่มีตลาดคลองถมนะแต่ก่อนนี่ตลาดคลองถมต้องเข้าไปที่วรจักรนะครับโรงพยาบาลกลาง นะฮะที่นู่นนะครับช่วงเสาร์อาทิตย์หรือไงเนี่ยก่อน ผมก็เคยไปขายของอยู่ที่ตลาดคลองถมที่
หนูจอดรถก่อนได้ไหม หนูลงมาดูก่อนได้ไหมเออจะได้เดี๋ยวหนูไม่เอา
โน่นนะฮะ ที่วรจักรนี่แหละครับ
แครี่เล่มไหนเนาะทีเนี้ย
ช่วงแต่ผมไปขายในช่วงกลางคืนก่อนเช้านะครับนะฮะก่อนนี่จะไป
หกสิบบาทแล้วกัน
ดูของเก่าของอะไรเงี้ย ต้องไปกลางคืนจะคือของฟุก เจอบ่อยนะที่นู่นนะถ้านักเดินคลองถมจริงๆจะรู้จักนะครับ แล้วก็ตอนหลังแล้วเนี่ยหลังมานี่ก็ออกมาด้านนอกนะฮะ อย่างที่เห็นนี่นะที่ผมเดินถ่ายให้ดูนี่แหละครับนะ นั่นก็มีการเปลี่ยนแปลงที่คลองถมวรจักรผมก็ไม่ได้ไปเดินเลยนะฮะแล้วก็ไม่ได้ไปนอกจากไปซื้อของตอนกลางวันนะ ก็เป็นการ คลองถมแบบนี้ก็น่าจะ ไม่ไม่มีแล้วมีน้อยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอาจจะไปขายเปลี่ยนแปลงเป็นขายแบบรูปแบบอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ สรุปก็พ่อค้าคลองถมที่นั่นเขาก็กระจายทั่วไปนะครับทีแรกก็ไปสนามหลวงสอง แต่ไปมาๆก็ตอนหลังก็ ไปตามชานเมืองอย่างที่เห็นนี่ฮะ จับของขายแล้วก็ เอามาขายเองอะไรฮะวนเวียนกันแบบนี้แหละครับครับ กีตาร์คลาสสิกสวยๆนะครับ ตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นไม้ดีนะครับ เสียงน่าจะดีด้วยนะ วันนี้ก็ถ่ายมาเยอะนะฮะฝนไม่ตกนะเดินเรื่อยๆก็ถ่ายมาเรื่อยๆก็จัดเป็น สอง เอ พี แล้วนะครับนะ
ไม่ได้ป่ะ เพราะว่าผมเปลี่ยนสายไปอย่างเดียวสายขาด ให้ตอมดูไม่อยากยุ่ง ใจอะไรจ้า พี่ชาร์จเหรอ
ตลาดสังกะสีเทพารักษ์นะครับนะฮะสมุทรปราการนะครับนะ วันอาทิตย์นะตลาดใหญ่เลยนะครับนะช่วงบ่ายๆไปถึงมืดนะฮะแวะมาเที่ยวกันได้นะครับนะที่จอดรถ สบายนะครับ